เอือเคยเดินหนีบ่มีเรื่อง มันสิเครื่องสำได้ นางยอมได้หนอทุกอย่าง มื้อนี้ชายเป็นหยัง จังภาษาวอายุน้อย ขายทางเพศจังใดเดนอ ฝากบอกเมียสาเด้ออาย อย่าหาทำให้เศร้าสา มีคดีอาญา บ่หัวซา ดอกเด้อ อาย แนมเห็นผัวเก่ายามใด น้ำตาน้องไหลบัดผู้สาวไปเฟือ แชทรับส่งเสียงครางมา เอากันแล้วนะจนได้เป็นเมีย โพสต์รูปคู่กันหลายเถื่อ ยอมได้ทุกเมื่อไม่รังเกียจใส่ใคร ต่อมา2 ปีเปลี่ยนไป สร้างร้านโคตรใหญ่แรกแรกนั้นถูกต้อง พอน้องเข้าไปข้างบน เจอสาววัยใสโดยบ่ได้สมยอม แถมร่วมหลับนอนในห้อง กับพวกผู้ชายเบิดมือบ่เศร้า เป็นหยังเจ้า สั่งมาข้ากามบ่จ้าเว่าเอ้ยตีมีมันดาและพ่อ คอยเลี้ยงมาอย่างดี หรือคุณพี่หาทางวางแผนแสนเสียใจแท้นอผิดกฎหมายเด้อจ้า เศร้าสานาอย่าหาทำอีกเด้อเคยพบเจอหลายแล้วจนชินแท้อีหลี คันโตพี่เคารพน้ำสาวนางบ่เอาเรื่องเอ้ยปล่อยวางตอนนี้เพศสตรีกะคนคือกัน อย่าทำร้ายกันจนท้องใหญ่อีกหน หลักฐานลงโพสต์ผ่านเฟซบันทึกเหตุการณ์คราวนี้ปีปน เอากับเมียไม่มีวกวนแต่อย่าพาคนอายุน้อยเข้ามา ขากามใช่ว่าจะรวยเมื่อถึงยามซวยใครจะช่วยพี่ยา ยังบ่ทันเรียนจบ ประสบการณ์ของเขาด้อยกว่า อ้ายกับเมียขายอย่างอื่นไม่ว่า อาหารตามสั่งมีเยอะใหญ่ไม่ทำช่อง3ช่องวันเวิร์กพอยต์ออกข่าวโคตรบ่อยงานนี้โดนยำที่เว้าออกมาทุกคำใช่จะเปื่อน้ำจนอายท้อถอย อย่าใจน้อยไปเลยชายหญิง วางทุกสิ่งสาเด้อนาง บ่เว้าเพ้อเจ้อ เห็นชัดแล้วเต็มเต็ม เต็มแก้วน้ำ เป็นสิ่งบ่ดี เอาประมาณพอดี ให้เกียรตินางจำเอาไว้ <laughs>